สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาแกง ขี้เหล็กนะคะ ใส่ไข่มดแดงนะคะ นะเราจะมาเริ่มแกงกันเลยนะคะ ที่ใส่ลงไปก็คือน้ำยานางนะคะ ใส่น้ำยานางนะคะ บางคนก็อาจจะใส่ก็ใส่น้ำธรรมดาค่ะตอนนี้เขาใส่น้ำยานางเนาะ น้ำเดือดแล้วเราก็จะใส่พริกลงไปเลย คนๆพอพริก หอมกระเทียมที่เราตำนะคะ เราใส่พริกนะคะ ที่ตำหอมตำกระเทียมผสมกันไปแล้วนะคะ เราพริกแกงลงไปแล้วนะคะ เราก็จะใส่ขี้เหล็กที่เราเตรียมไว้ลงไปเลยขี้เหล็กที่เราต้มแล้วนะคะ ใส่ลงไปโหลดจ้า ไปคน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  ให้ขี้เหล็กกับพริกเข้ากันนะคะเนาะ แข่งจะเอาน้ำใส่ เอาน้ำยานางนี่แหละค่ะใส่ลงไป แล้วก็คนให้ทั่วๆนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ รอให้เดือดก่อนนะคะสักครู่ อ้าวเดือดแล้วนะคะ เราก็จะใส่เครื่องปรุงลงไปเลยนะคะอันนี้น้ำปลากับน้ำปลาร้านะคะ ใส่ลงไปจ้า ตามด้วย นี่ ผงปรุงรสกับ เจชู่จ้าใส่ลงไปมากรสใด ใส่รสนั่นเลยนะคะปรุงรสตามใจชอบเลยนะคะ ชอบรสไหนก็เอารสนั้นเลยจ้าตามใจชอบตามใจปากเลยจ้ะ ชิมก่อน อืม อร่อย เดี๋ยวรอสักครู่นะคะใส่ ไม่เหลืออีกนึงก็ใส่ ไข่มดแดงเลยค่ะ เดือดเต็มที่แล้วนะคะ ก็จะใส่ไข่มดแดง นี่คือไข่มดแดง กิโลละสี่ร้อยนะคะบ้านพี่น้องโลจักบาทเนาะนะคะแต่อยู่นี่โลละสี่ร้อยนะคะเนาะ เราจะเอาไข่มดแดงใส่ลงไปเลยนะคะ เยอะเกิน ซื้อมาหนึ่งกิโลนะคะ ดูก่อน เยอะไหม ใส่หมดเลยนะคะ ไข่มดแดงครึ่งกิโลนะคะ ที่ใส่ลงไป นี่ โอ้ย สุดยอดเลยพี่น้อง เนี่ย มีแต่ไข่มดแดงล้วนๆเลย เน้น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  ผู้ใดบ่เคยเฮ็ดกินนะคะพี่น้อง ผู้ลางคนเพิ่นว่าเพิ่นบ่เคยเฮ็ดนะคะ เสียของเสียไข่มดแดงเพิ่นว่า แกงใส่ขี้เหล็กบ่แซ่บเพิ่นว่า ลองเบิ่งเด้อพี่น้อง ลองเบิ่งเด้อ ลองเบิ่งแล้วสิฮู้ว่าแซ่บคักนะคะ ลองดูไม่เสียหาย อันนี้เฮ็ดกินประจำนะคะ ว่าหั่นแกงใส่แกงไข่มดแดงใส่ผักหวานไปแล้วนะคะ อ่า คุณสามีบอกว่าอยากกินใส่แกงขี้เหล็กว่าซั่นนะคะ กินแล้วมันแซ่บนะคะ อันนี้คือต้นหอมนะคะ รอเดือดอีกนิดนึงแล้วก็จะใส่ต้นหอม เนี่ยพี่น้อง ผู้ลางคนเพิ่นบ่เคยกินเพิ่นก็หัวเราะเนาะค่ะ เออเสียดายของเพิ่นว่าบ่เคยเฮ็ดเพิ่นว่า ผู้ใดบ่เคยเฮ็ดลองเฮ็ดเบิ่งนะจ๊ะเนาะ ของแซ่บ ของแซ่บอีสานนะจ๊ะ เดือดแล้วพี่น้อง ไข่มดแดงสุกแล้วนะคะ เราก็จะใส่ต้นหอมปิดท้ายไปเลยนะคะ ใส่ต้นหอมนะคะ ปิดท้ายรายการแล้วก็ปิดแก๊สเลยค่ะ นี่ เรียบร้อยสำหรับแกงขี้เหล็กใส่ไข่มดแดงนะคะ นี่จ้า จะแซ่บบ่จ้าพี่น้อง มาจ้ามากินไข่มดแดงแกงใส่ขี้เหล็กน้ำกันนะจ้าเจ้า ทุกคน กินด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ